ที่นอนมุ้งครอบสี่เหลี่ยมมีเชือกมัดทำขอบกั้นได้นะคะ คุณแม่ ที่นอนรุ่นนี้จะเป็นมุ้งโครงสี่เส้นสูงโปร่งระบายอากาศได้ดีนะคะ ตัวเนื้อผ้าของเราใช้เนื้อผ้าป่านคอตตอนนะคะ คุณแม่ เวลาคุณแม่จะใช้งานนะคะ เรามีซิปให้คุณแม่รูดด้านหน้าอย่างนี้เลยนะคะ คุณแม่เวลาแม่ใช้งานนะคะ ให้น้องนอนนะคะรูดซิปด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่ตัวนี้นะคะจะเป็นมุ้งสูงโปร่งระบายอากาศได้ดีนะคะ คุณแม่ได้ครบเซตเลยนะคะ คุณแม่ได้มุ้งได้หมอนได้ที่นอนนะคะ คุณแม่ได้ครบเซตเลยนะคะ หมอนข้าง1ใบนะคะ คุณแม่ในเซตนี้นะคะ แล้วก็จะได้หมอนหนุนด้วยนะคะ คุณแม่มีหลุมให้น้องด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ เวลาคุณแม่จะใช้งานนะคะ ถ้าแม่ไม่ใช้มุ้งนะคะ คุณแม่จะถอดมุ้งออกจากที่นอนแล้วก็สามารถถอดออกได้นะคะ คุณแม่จะให้น้องนอนแบบไม่มีมุ้งเราก็สามารถให้น้องนอนได้นะคะ คุณแม่ในเซตนี้นะคะ และถ้าคุณแม่จะคลายเชือกออกคุณแม่ก็สามารถคลายเชือกออกได้นะคะ คุณแม่ตัวนี้นะคะ ถ้าคุณแม่คลายเชือกออกนะคะ ที่นอนของเราจะกว้างที่ 85 เซนนะคะ คุณแม่กว้าง 85 เซนยาว 115 เลยนะคะ แต่ถ้าคุณแม่มัดขอบอย่างนี้นะคะ คุณแม่ความกว้างของขอบที่นอนของเรานะคะ กว้างอยู่ที่ 50 เซนยาว 70 เซนนะคะ คุณแม่ถ้าแม่มัดขอบจะยาวที่ 70 เซนนะคะ กว้าง 50 เซนนะคะ คุณแม่ถ้าคุณแม่คลายเชือกออกอย่างนี้นะคะ ที่นอนของเราก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเรียบๆเลยนะคะ คุณแม่จะกว้าง 85 เซนยาว 115 เซนนะคะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่จะให้น้องนอนเรียบๆแบบนี้คุณแม่ก็สามารถนอนได้นะคะ คุณแม่ถ้าคุณแม่ท่านไหนสนใจนะคะ เรามีตะกร้าให้คุณแม่จิ้มนะคะ